สกอร์สูงต่ำฟุตบอลในวันนี้นะฮะน้าแมวพาไปที่ยูฟ่าเนชั่นส์ลีก เอ สามคู่นี้นะฮะ คู่แรกนะในกลุ่มที่หนึ่งโปรตุเกสกับโปแลนด์โปรตุเกสเนี่ยมีสิบแต้ม โปแลนด์มีสี่ไม่ได้ลุ้นละอืม ก็ โปรตุเกสต้องการสามแต้มนะเพราะว่ามีโครเอเชียบี้มาฮะห่างแค่สามแต้มยังยังต้องเน้นนะ เคยบุกชนะโปแลนด์มาแล้วฮะ สามหนึ่ง โรนัลโดเลอา บูโน่แฟร์นันนะฮะแบร์นาโดซิวาพวกนี้หนักหน่วงรุนแรงนะฮะโปแลนด์ไม่มีเลวันดอฟสกี้ฮะ แล้วพวกเขาก็ไม่ได้ลุ้นนะสามนัดหลังนี้ก็ได้แต้มเดียวฮะจากการเสมอโครเอเชียครับสามประตูต่อสาม โปแลนด์นี่ถือว่าพร้อมได้พร้อมโดนนะฮะคุณเล่นไปสี่นัดได้ยิงได้เจ็ดเสียเก้านะฮะสกอร์รวมมีสิบหกประตูเฉลี่ยสี่ประตูต่อนัด ไปเยือนโปรตุเกสเจ้าบ้านซึ่งนั่นหมายเชื่อว่าโปรตุเกสอ่ะ สองสาม ประตูต้องมีโปแลนด์ช่วยยิงก็จะยิงง่ายเพราะฉะนั้นคู่นี้สูงแน่นะฮะ
ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งพัน บาทจำนวน หกสิบ รางวัล Big Match เล่นคู่ใหญ่ลุ้นรับชิง ไอโฟน สิบหก
ได้ที่ at บี เอ เอ เอ็น พี บี
สกอตแลนด์กับโครเอเชียไม้กั้น สองจุดห้า เมตรนะฮะตีสองสี่สิบห้าสกอตแลนด์เพิ่งจะมีแต้มเดียวนะ จากการเสมอโปรตุเกสศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ก่อนหน้านั้นสามเกมนี่ยิงคู่ต่อสู้ได้และโดนคู่ต่อสู้ยิงทุกนัดนะพวกเขานำมาโดยสกอตแม็กโทมิเน่นะฮะ ขณะที่โครเอเชียฮะหลังจากแพ้โปรตุเกส หนึ่งสอง ก็เก็บเจ็ดแต้มจากสามนัด ก็เกมลุกโหดมากนะฮะยิงโปแลนด์ หนึ่งศูนย์ ยิงสกอตแลนด์ สองหนึ่ง แล้วก็เสมอโปแลนด์ สามประตูต่อสามนะฮะนำมาโดยลูก้าโมดิช โควาซิชเปริซิชพวกนี้นะฮะ โครเอเชียต้องชวนทะเลาะฮะเพราะว่าลุ้นแย่งแชมป์อยู่กับโปรตุเกสขณะที่สกอตแลนด์ก็สู้ด้วยศักดิ์ศรีเกมนี้จะเปิดแลกกันก็คาดหมายได้เลยครับว่าจะยิงได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายและสกอร์สูงไม่ยากนะฮะสวิตกับเซอร์เบียไม้กั้นแค่ สองจุดสองห้า เมตรเองนะฮะตีสองสี่สิบห้า Nations League A ในกลุ่มสี่นะฮะก็ไม่ได้ลุ้นอะไรทั้งคู่นะ โดยสวิตเซอร์แลนด์นะหลังจากแพ้สามนัดรวดก็เสมอเดนมาร์กในบ้านตัวเอง สองสอง เกมรับรั่วนะฮะสี่นัดโดนไปสิบลูกเลย ก็นำมาโดยการอิชาค่าคุมแดนกลางนะบิลเอมโบโลฮะในแดนหน้าส่วนเซอร์เบียชนะสวิส สองศูนย์ แล้วก็ออกไปแพ้สเปนนะฮะ ศูนย์สาม นำมาโดยอเล็กซานดรามิโตวิชดูซานวลาโอวิชนะฮะ แย่งกันหนีบ๊วยนะ ต่างไม่มีอะไรกดดันเพราะฉะนั้นคู่นี้จะเปิดเกมรุกและซัดกันนัวนะฮะมีไม่ต่ำกว่าสามลูกแน่ฮะในเรื่องของสกอร์รวม วันนี้เป็นสูงทั้งสามคู่นะครับโปรตุเกสกับโปแลนด์สกอตแลนด์กับโครเอเชียและสวิตเซอร์แลนด์กับเซอร์เบียครับ